สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะก็สมัครครั้งแรกเราจะรับแรงขุดไปนะครับหนึ่งร้อย จี ดับเบิล เอ็กซ์ ฟรีนะครับผมก็สามารถรับแรงขุดกันไปฟรีๆได้เลยนะครับโอเคนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดคลิปใหม่คลิปมีประโยชน์จากช่องเรานะครับก็โอเคนะครับผมช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับผมนะโอเคครับผมนะก็นั่นแหละนะครับวันนี้นะครับกลุ่มก็ขุดเหรียญบิตคอยนะครับหรือสามารถขุดได้ทั้ง Litecoin Dogecoin นะครับแล้วก็ บี เอ็น บี นะครับผม ก็แล้วแต่เลยนะครับผมนะใครอยากขุดอะไรก็ขุดนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็มันก็จะมีแบบหลายๆอย่างนะครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ก็ นั่นแหละนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเค ในส่วนของตรงนี้นะครับก็เรานะครับก็จะ ขุด Litecoin ด้วยนะครับแล้วก็ Dogecoin นะครับแล้วก็เหรียญ บี เอ็น บี นะครับผม แล้วก็มีหลายเหรียญเลยนะครับผม TRX ก็มีนะครับเหรียญ TRX หรือเหรียญ TRON นะครับผม TRX นี่นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม Ethereum ก็มีนะครับผม ยู เอส ดี ที ก็มีนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมโอเคครับตรงนี้ก็จะมีส่วนของการเติมนะครับตรงนี้ ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีของเรานะครับไม่แนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมได้มาเติมนะครับไม่แนะนำเลยครับ ถึงจะมี Bitcoin Litecoin Dogecoin บี เอ็น บี นะครับ บี ยู เอส ดี นะครับหรือTRON นะครับ Dash Ethereum นะครับก็ไม่นะครับผม โอเคครับ แล้วก็จะมีส่วนของการถอนครับการถอนก็จะเริ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ไม่มีอะไรมากเลยครับผมนะ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผม ไม่มีอะไรมากแล้วก็ ขุดได้หลายเหรียญเลยนะครับในส่วนของตรงนี้แล้วก็แบบมีการเชิญพงเชิญเพื่อนนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบการแบบ exchange นะครับผมนะ exchange แรงขุดนะครับนะก็สามารถ exchange แรงขุดได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะ โอ้ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของออนไลน์ฟรีนะครับก็จะเอาอะไรดีๆมีประโยชน์นะครับมาบอกท่านผู้ชมนะครับก็โอเคครับเราจะไปสู่ห้าร้อย subscribe ด้วยกันนะครับผมนะก็โอเคครับนี่ก็จะเป็นเว็บขุด Bitcoin นะครับผมนะสามารถขุดได้จริงนะครับผมนะทั้งเหรียญTRON เหรียญ Dash เหรียญอะไรต่างๆนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะขุดประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมโอเคครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับช่องหาเงินรายฟรีของเรานะครับผมก็โอเคนะครับผมฝากด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็ใครอยากจะชวนเพื่อนก็สามารถเชิญเพื่อนได้เลยนะครับผมนะก็ขุดเหรียญบิตคอยน์แล้วก็บอกให้เพื่อนนะครับมาขุดเหมือนกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องหาเงินรายฟรีอีกรอบด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอาจจะมาเมานิดหนึ่งนะครับมึนเมานะครับผมนะช่วงนี้ก็เมานะครับผมนะเมา เมานะครับผมนะเออ ไม่ไหวครับผมนะ ก็นะครับกินเบียร์เยอะนะเอ้ยหยอกนะครับผม โอเคครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าหรือพรุ่งนี้นะครับก็จะเอาอะไรมาให้ดูอีกก็กดติดตามไว้เลยนะครับผมนะแล้วเจอกันครับสวัสดีครับผม